โอเคครับพูดถึงเกมโดยรวมวันนี้ฮะวันนี้แพ้ท่าเรือไปเป็นยังไงบ้างฮะ
อยากให้ผมพูดอะไร มันเป็นทีมที่โกงชัดๆเลยเนี่ยมัน อันนี้ก็ไม่ต้องมาเถียงเลยไม่ นักเตะทั้งหมดก็มาคุยกับกรรมการหมดเลย มันเป็นสิ่งที่เราไม่อยากเห็นจากฟุตบอลประเทศไทย ไม่รู้ว่ากรรมการไม่ตามเกมไหม ตอนนี้มี VAR ก็ความเข้าใจเกมมันเป็นอย่าง เสียดายมากๆผมบอกจริงๆมันเสียดายก็น่าสงสารเด็กผมด้วย ผมบอกว่าผมไม่ได้ปัจจัยเลยก็มาเป็นทุกเกมอยู่แล้ว ทุกเกมในแรกเนี่ยมันมีโดนทุกเกมเลย หลายคนจากท่าเรือยังเด็กยังมาเสียดายทุกเกมผมดูกับทีวีเลย ถ้าไม่มีจุดโทษทีม ไม่ใช่ให้มันต้องมีที่คุณได้ก็ที่ไม่ให้ก็ไม่เป็นไร ก็เราต้องเดินหน้าต่อไปมันเป็นสิ่งที่ ไหนผู้ไม่ออกว่า <laughs> มันไม่ได้มี ดูฟังจากนี้ก็ชั่วเขามีของนี่ก็ต้องไปดูมันสับสนแล้วมันรู้ว่ามันมีเกิดการนี่ดูข้อไหนดูนู่นนี่ดูมันความโปร่งใสไม่มีหรอก ผมบอกตรงๆก็เป็นที่สหรัฐเนี่ยก็ต้องให้ทุกคนดูจากจอเลยแล้วก็มีเด็กหญิงคนที่คุมจากห้องแบบนี้รู้ว่าอะไรที่เกิดขึ้นที่เตโรมาเป็น simulation ก็ให้เขา simulation ไม่ได้มีอะไรบอลไม่ได้ไปที่ประตูนะเข้าโดนตัวนี้ โดนตัวนี้ไม่ได้เกี่ยวกับประตูเนี่ย แล้วก็มาเป็น simulation เด็กก็มารู้แล้วว่ากรรมการก็ต้องให้ แล้วก็อย่าให้ผมมาพูดตรงนี้เราแค่ต้องมองหน้าอย่างเดียวเราก็ต้องหาวิธีที่เราต้องแก้กับ14คน หรือว่า16คนคนที่อยู่ห้อง VAR ด้วยนะ เดี๋ยวนี้เราก็ต้องคิดบ้างว่าเราต้องแก้ปัญหาแบบนี้ ก็มัน มากกว่าที่เราคิดนะครับเด็กยอแค่เด็กแค่ความอารมณ์เด็กแค่ฟุตบอลมันรู้ตลอดเลยก็ดู พอทุกที่ยิงเราเนี่ยเด็กมันรู้สมาธิแน่นอน ไม่ได้แปลว่าถ้าดูเกมอ่ะ ไม่ได้เหนือมากกว่าทีมเราแต่ไม่เรามาแพ้ เราก็เราสู้ได้เราเล่นกับเขาได้มันไม่ เหนือกับเด็กยังพูดเลยทุกการอะไรเล่นดีทีมเล่นดี ทีม ทุกอย่างมันดีหมด ต้องเป็นคนที่ตัดสินมัน <laughs> ทุกเกมเลย ไม่ได้มีอะไรก็พูดก็ตอนนี้ เราไม่ได้มีปัญหาผมยังไม่รู้ว่า ทีมเราหรือว่า ใครจากทีมเราที่มีปัญหากับเขาหรือเปล่าเนี่ย ที่ <laughs> มันมีแบบนี้ก็ไม่เข้าใจ ก็มาเป็นสิ่งที่ไม่เข้าใจมีหมดเลยมีวิดีโอหมดเลยเดี๋ยวน่าจะออกให้ดูบ้างสิ จริงๆมีวิดีโอหมดเลยทุกเกมที่เราไปเล่นเทโร เดี๋ยวผมให้ทุกคนดูนะ สิทธิโชค2 นาทีแรก อาสงสารมันหลุดเป็น transition เขาก็จับแบบนี้ จับแบบนี้กรรมการยังไม่ให้เหลืองเลย ไม่ได้แปลว่าจับนิดหน่อยนะ มันเอาอยู่เลย ให้เหลือง เอกชัย ตัด เวลาที่เราเดินสุดท้ายคาปิสเดรูคนที่มายิงเราไม่ให้อะไรเลยให้แค่ฟรีคิก